นี่ครับพี่น้อง ไม่หยาเด้อหลังนี้เด้อ ลูกมาสู่สาเลยนะครับนี่ อู้หูนักนักนัก อู้ พี่น้อง หมานี่ดีตัวนี้ โอ้ได้ปูน้ำพุดอ่ะ เดี๋ยวเทบ้างครับ นี่ ครับเอามากองให้บ้างครับนี่พุดอ่ะ โอ้ยพี่น้อง ไม่ได้หน่อยนะครับพุดอ่ะอุ้ยปูก็มีพุดอ่ะครับ นี่ฮุบให้บ้างครับพี่น้อง พุดอ่ะครับ น้องเอ้ยก็ไม่ได้หน่อยเด้อพุดอ่ะครับเห็นบ่ หมานหมานหมานครับมื้อนี้ ไปครับหลังต่อไปครับผมพี่น้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมช่องพ่อเลี้ยงพาเพลินที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ครับสีน้ำเงินต่อสีน้ำเงินเลยพี่น้อง มาดักกุ้ง คือเก่าครับพี่น้องนี่ลงจากถนนลาดยางมาเขากะ ลงมาเลยครับกับลูกชาย ได้เงี้ยยังใช่ไหมวันนี้
ประมาณปลาดุกครับ
ไหนโชว์ให้พี่น้องดูหน่อย นี่ครับพ่อเลี้ยงใส่หัวอาหารปลาดุกด้วยครับเด้อนี่ครับ อ่ะใส่ให้พี่น้องเบิ่งได้ลูกใส่เด้อพี่น้องเด้อ เมื่อนี้น้ำขึ้นโอ้น้ำขึ้นขนาดเลย นี่ครับ ก็คืออยู่ นี่ที่ใส่เลี้ยงมานี่แหละครับนี่ อมหยาจังน้อยนี่กุ้งหิมะสนครับอากาศคือฝนที่ตกนี่เบิ้ง คล้ายๆฝนที่ตก อ่ะเดี๋ยวพ่อเลี้ยงใบซอยใช้แบ่งใส่เหยื่อกันเด้อครับเด้อ ตรงเหยื่อเฮา ใส่หินไปน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ใส่กำเดียวพอครับ นี่แค่นี้พอมัดขอดขอด บาดพี่เลี้ยงเอินขอดครับ แล้วฝนนี่มาแล้วใช่แบ่งลงมาแล้ว นี่ครับยัดใส่ครับ ไปเดี๋ยวพอเลี้ยงขอเฮ็ดให้มันแล้วกันเด้อครับเด้อ ที่ใส่ยัก10หลังก็พอครับเพราะว่า ฝนอาจจะตกว่ะ อุ้ยฟังหุ่นกับมวลขนาดเลย เขาจะมากินเรากัน โอเคครับเดี๋ยวพอเลี้ยงขอ ใส่ซอยใส่แบ่งกันครับ ฝนมาแล้วเชฟฝนมาแล้วเชฟแบง <laughs> อย่าใส่เลยอย่าใส่เลยลูก ยัดไปเลยครับฝนมาแล้วครับว่าท่านเรานี่จุ่มไว้นี่เลยปวดอ่ะห้องพี่น้อง ไปเดี๋ยวมื้อเช้าให้เชฟแบงมาเก็บนะครับเนาะจำได้บ่ล่ะลูก11หลังเด้อ ไล่มาเรื่อยๆไปมื้อเช้ามาลุ้นกันครับ
ครับสวัสดีท่านผู้ชมช่องพ่อเลี้ยงพาเพลินครับผม เมื่อนี้เขาก็มาเก็บกุ้งครับที่ใส่ไว้กับพ่อตอนแรกครับผม มาคนเดียวครับเมื่อนี้ลุงนินจาก็ไม่ได้มาครับเพิ่งไปฉีดวัคซีนมาครับเลย บ่มีแห้งมาครับผมก็เลยมาคนเดียวครับเดี๋ยวเราจะไปลุ้นกันว่าสิเข้าหรือว่าเข้าครับผม เมื่อคืนนี่ฝนตกเมื่อคืนแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวไปลุ้นกันเลยครับผม ครับพี่น้อง ผมมีแนวเทน้ำครับมาคนเดียว เดี๋ยวสิเก็บรวดเดียวเลยครับผม ลุ้นกันครับ โอ้ โอ้พี่น้องคุณอะเห็นบ่ คุณนะครับอุ้ยเขาอยู่เขาอยู่ สิฮุบให้เบิ่งเด้อครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เขาอยู่นะครับผมคุณอะเห็นบ่ มาแล้วครับผมไปครับรุ่นหลังต่อไปครับผม เอ้าอีกหลังนึงไปใส่แล้ววะ หากันครับพี่น้อง อ้าว เอานี่ดีครับ ลุ้นกันครับผมนี่ โอ้ พี่น้องเห็นบ่ คุณนะครับ โอ้ดะ คุณดะไหมพี่น้องเห็นบ่ กุ้งล้วนๆเลยครับนี่ สุดยอดสุดยอด นี่ครับพี่น้องเห็นบ่ กุ้งงามๆเลยครับนี่ ไปครับรุ่นหลังต่อไปครับผม อีกหลังนึงครับพี่น้องรุ่นกันครับผม โอ้ยเข่าบ่เนาะ อู้ มีเสียงมีเสียงครับ เข่าอยู่เด้ครับพี่น้องกันเลยฝนตกกันเลย พี่นะครับเห็นบ่ ทราบยามันไม่ได้กุ้งนะครับนี่ นะครับหมานครับนี่ ไปครับรุ่นหลังต่อไปครับผม พี่น้องไหม ขาติดลม โอ้ยมาคนเดียวลำบากเนี่ย พี่น้อง รุ่นอีกหลังนึงครับ โอ้มือโอ้ย ลมโอ้เปียกจ้อย โอ้กระเป๋ากระเปียกเว้ย ครับ โอ้ คุณนะครับพี่น้อง สุดยอดสุดยอดมาแล้วครับเนี่ยมือนี่ นะครับกุ้งเห็นปะ กุ้งเขาดีครับมือนี่ครับผม ไปครับรุ่นหลังต่อไปครับผมพี่น้อง ครับพี่น้องอีกหลังหนึ่งครับผม บ่เนาะ โอ้ เห็นป่ะพี่น้องเห็นป่ะ นะครับ เขาจะเอาให้เบิ่งได้พี่น้อง กุ้งมันหลายซ้ำใดพูดเด้อครับ พ่อแม่นิดหน่อยได้พูดเด้อพี่น้องเห็นป่ะ โอ้เสียดายว่ามีคนมาซอยยกเนาะให้กระเทเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ไปครับเดี๋ยวรุ่นหลังต่อไปกันเลยครับผมพี่น้องเก็บมา 3-4 หลังแล้วครับนี่พ่อแม่นิดหน่อยนะครับพูดเด้อ เห็นป่ะ นี่ครับ เห็นป่ะพี่น้อง พ่อแม่นิดหน่อยนะครับพูดเด้อ นี่ครับนี่ โอ้พูดนะครับ เห็นบ่ สอนกุ้งนี่พี่น้องพูดนะครับ เข้าทุกหลังเลยไหมพี่น้องพูดเห็นบ่ กุ้งเป็นกำๆเลยครับแต่ละหลังครับพูด ไปครับรุ่นหลังต่อไปกันเลยครับผม นี่ครับพี่น้อง มีหยาให้เด้อหลังนี้เด้อ มาสู่สายเลยครับนี่ โอ้โหนักนักนัก อู้ พี่น้อง หมานี่ดีตัวนี้ โอ้ได้ปูน้ำพุดอ่ะ เดี๋ยวเทบ้างครับนี่ ครับเอามากองให้บ้างครับนี่พุดอ่ะ โอ้ยพี่น้อง ไม่ได้หน่อยนะครับพุดอ่ะอุ้ยปูก็มีพุดอ่ะครับ นี่ฮุบให้บ้างครับพี่น้อง พุดอ่ะครับ น้องเอ้ยไม่ได้หน่อยเด้อพุดอ่ะครับเห็นบ่ หมานหมานหมานครับเมื่อนี้ ไปครับหลังต่อไปครับผมพี่น้อง พี่น้องมาลุ้นกันอีกหลังนึงครับนี่ เอาหลังวางไว้กันครับ มัดไว้ครับพี่น้องยามฝนตกเลยมันหนีครับนี่ แม่พี่น้องยินเสียงบ่ พูดนะครับ เห็นบ่ เสียงเพราะเลยดี นี่ครับ พูดนะครับพี่น้อง เห็นบ่กุ้งล้วนๆเลยครับนี่ นะครับ หมานหมานหมานมื้อนี้ มาคนเดียวกับหมานตัวนี้ นี่ครับพี่น้อง เห็นบ่เอาเจาะอยู่ครับนี่ กุ้งล้วนๆเลยครับพูด ไปครับรุ่นหลังต่อไปครับผมพี่น้อง นี่ครับพี่น้องหลังสุดท้ายเลยครับ หลังสุดท้าย เอามาลุ้นกันครับว่าที่เขาหรือว่าเขาครับผมเดี๋ยวขอปลดเชือกก่อนด้วยครับนี่ มัดไว้ ปลดยากเลยล่ะ โอ้ เป็นนักๆโอ้ พี่น้องเอ้ยพูดครับสะออนกุ้งได้มือนี่ มาคนเดียวกับหมานขึ้นกันแล้วครับพี่น้อง ครับเดี๋ยวเอามากองให้เบิ้งนะครับผม พูดอะพี่น้อง โอ้โห เห็นบ่ เห็นกุ้งบ่ครับพูดอะ ว่าแม่นหน่อยๆเลยครับนี่ เดี๋ยวผมจะลงไปเบิ้งด้วยครับพี่น้องหลังสุดท้ายครับนี่ นี่ครับพี่น้องหลังสุดท้ายของเขาครับนี่หมานบ่ครับนี่มื้อนี้ <laughs> มีเสียงทุกหลังเลยครับนี่ โอ้หมาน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 แห้งครับนี่ นี่ครับ เขาเก็บมา3หลังเมื่อกี้ครับนี่พี่น้อง พูดนะครับ ว่าแม่นนิดหน่อยเลยพี่น้องแต่ละหลังพูดอะ เห็นบ่ พูดอะ พูดอะครับ เดี๋ยวผมขอไปเก็บมุ้งทั้งเบิดมารวมกันก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะให้เบิ้งครับผม นี่ครับพี่น้อง11หลังเขาครับผมมาเก็บคนเดียวครับนี่ สรุปให้เบิ้งครับนี่เห็นบ่พี่น้องโอ้พูดอะกุ้งสะออนแห้งครับนี่ พูดอะพี่น้องโอ้กุ้งล้วนๆนะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นหลังเก่าแล้วครับพี่น้องกับปกติมันแหละครับผมเขาแน่บ่เขาแน่ครับนี่ นี่ครับ นี่ครับหลังใหม่ พี่ดะพี่น้องพูดอะ สะออนกุ้งมื้อนี้ก็เลยขนาดฝนตกนี่นะครับนี่ นี่พี่น้องพูดอะ นี่ครับ11หลังเฮาเด้อครับนี่อันนี้กำลังเก้าครับนี่ ครับเขาหลายกำลังใหม่เด้อพี่น้องนี่ครับนี่ครับ ทุกครั้งเฮาเก็บเฮาต้องล้างมุ้งครับผมนี่ มันค่อยใสพูดนะครับใสบ่ครับพูด นี่ครับ นี่ครับผม โอ้กุ้งงามแห้งครับมื้อนี้มุ้งก็ใสแห้งครับนี่ล้างมื้อวานนี่ครับ เห็นบ่พี่น้องพูดละ กุ้งเขา สุดยอดครับผม ผมก็มาคนเดียวมาเก็บเบิ้ลแล้วครับนี่พี่น้องพูดละครับ ก็จังไหนก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพ่อเลี้ยงพาเพลินด้วยครับผม ไว้เจอกับผมคลิปหน้านะครับผมไปครับผมสวัสดีครับ ครับพี่น้องมาผู้เดียวครับผมมื้อนี้ ล้มลุกคลุกคลานหมดเลยครับมื้อนี้ <laughs> มาคนเดียวมุลุงบ่ได้มานำครับพ่อบ่ได้มาครับ เฮาก็เก็บเบิดแล้วครับเฮาก็ใส่กระสอบเบิดแล้ว11หลังเฮาครับเฮาก็สิกลับบ้านครับมื้อนี้ฉายเดียวครับผมหมานครับ ครับพี่น้องกำลังกลับบ้านครับพี่น้องเอ้ยหมานครับมื้อนี้มาคนเดียวครับ นี่ครับเฮากลับตั้งสี่แล้วครับผม เดี๋ยวผมจะไปเทสรุปให้เบิ่งอยู่บ้านครับผมว่ามื้อนี้ได้หลายปานใดครับผมพี่น้องครับเดี๋ยวไปเจอกันอยู่บ้านแล้วครับผม น้องเทไปเลยครับ11หลังนี่ ถือว่าได้หลายอยู่ครับนี่ เห็นไหมพี่น้อง กุ้งงามเลยครับ หมานครับพี่น้องมื้อนี้หมานหมาน นะครับ